สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องความหมายและความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ สอนโดยนางสาวยุพิน ปุรุแสนนะคะ พร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ การศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดี เป็นการศึกษาอดีตหรือเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วนะคะ เราสามารถศึกษาเหตุการณ์ในอดีตได้ โดยใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ หรือหลักฐานทางโบราณคดีนั่นเองค่ะ ความหมายและความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์หมายถึงร่องรอยที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งสามารถนำมาใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับอดีต มีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์จึงมีความสำคัญคือ ให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง หรือรายละเอียดที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาเรื่องราว หรือเหตุการณ์ในอดีต เช่น เรื่องราวของท้องถิ่นในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตนเอง ครอบครัว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชุมชน หรือท้องถิ่นนะคะ ดังนั้นนักเรียนจึงต้องช่วยอนุรักษ์หลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เป็นหลักฐานที่มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ลงบนวัสดุต่างๆ เช่น แท่งหิน ใบลาน กระดาษ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ แบ่งได้เป็นหลายประเภท เช่น จารึก ตำนาน พงศาวดาร หนังสือราชการ บันทึก จดหมายเหตุ เป็นต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่เป็นลายลักษณ์อักษรกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เห็นภาพแล้วนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ กฎหมายตราสามดวงนะคะ เป็นประมวลกฎหมายในรัชกาลที่ 1 ที่บังคับให้ทุกคนนะคะ ในสังคมได้ปฏิบัติตามค่ะ เรามาดูอีกชิ้นสิคะว่าเป็นอะไร นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ ประชุมพงศาวดารนะคะ ฉบับกาญจนาภิเษกเล่มที่ 11 บันทึกเรื่องราวนะคะทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยค่ะ เรามาดูหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรกันนะคะ เป็นหลักฐานที่ไม่ได้เป็นการบันทึก เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เช่น โบราณวัตถุ โบราณคดี เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ โครงกระดูกมนุษย์ ภาพถ่าย แถบบันทึกเสียง วิดีโอ วิดีทัศน์ เป็นต้นนะคะ หลักฐานเหล่านี้สามารถให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดีนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ รูปแรกคือรูปอะไรคะ นั่นก็คือเบ้าหลอมโลหะนะคะ พบที่บ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นหลักฐานที่แสดงถึงเครื่องมือของคนในอดีต เรามาดูชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือรูปภาพผู้คนนะคะ เห็นเด็กแล้วก็เห็นผู้ใหญ่ นั่นก็คือคำบอกเล่าของผู้อยู่ในเหตุการณ์ หรือเคยฟังเรื่องราวนั้นมาก่อนนะคะ หลักฐานชิ้นต่อไป นักเรียนเห็นเป็นอะไรเอ่ย นั่นก็คือโบราณสถานแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะของชุมชนในอดีต หลังจากที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำใบงานเรื่องความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ใบงานของเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เรื่องความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนนะคะพิจารณาและวิเคราะห์หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประเภทใดนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องนั้นนะคะว่าเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จ ให้นักเรียนถ่ายรูปใบงานส่งเข้าในไลน์กลุ่มห้องนะคะ ที่เป็นอัลบั้มของตนเองนะ แล้วก็วันนี้คุณครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ